เคยสงสัยไหมว่าทำไมรถไฟญี่ปุ่นถึงได้ตรงเวลาเป๊ะระดับเทพขนาดนี้ ไม่ว่าจะชินคันเซ็นหรือรถไฟธรรมดา โดยเฉลี่ยแล้วรถไฟญี่ปุ่นจะล่าช้าไม่ถึง หนึ่ง นาทีต่อปีเลยนะ ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้การตรงต่อเวลาเป็นเรื่องสำคัญสุดๆ ในญี่ปุ่นนั้น มาจากงานโอลิมปิกที่โตเกียวในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นี่แหละ ย้อนกลับไปในตอนนั้น ญี่ปุ่นเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามโลกครั้งที่สอง และต้องการแสดงให้ทั่วโลกเห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ระเบียบวินัย และความสามารถในการจัดงานระดับโลก การเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกครั้งแรกจึงเป็นโอกาสสำคัญสุดๆ ในช่วงเวลานั้นเองที่ญี่ปุ่นได้เปิดตัวรถไฟความเร็วสูงสายแรก คือชินคันเซ็นที่เชื่อมระหว่างโตเกียวและโอซาก้า โดยรถไฟขบวนนี้ได้เริ่มวิ่งให้บริการก่อนพิธีเปิดโอลิมปิกเพียงไม่กี่วัน การที่รถไฟสามารถวิ่งได้อย่างตรงเวลาเป๊ะๆ และมีประสิทธิภาพสูง จึงกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ญี่ปุ่นใช้ประกาศศักดาต่อสายตาชาวโลก ด้วยเหตุนี้ วัฒนธรรมการตรงต่อเวลาจึงถูกปลูกฝังอย่างลึกซึ้งในระบบรถไฟของญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นมา และไม่ใช่แค่เรื่องของการคมคมคมนาคม แต่ยังกลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและความน่าเชื่อถือของชาติ ดังนั้นพนักงานรถไฟญี่ปุ่นจึงให้ความสำคัญกับการตรงต่อเวลามาก จนบางครั้งถึงกับต้องโค้งคำนับขอโทษผู้โดยสารอย่างจริงใจ แม้รถไฟจะล่าช้าไปแค่ไม่กี่วินาที ซึ่งส่งผลให้ญี่ปุ่นมีระบบขนส่งสาธารณะที่น่าทึ่งและเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก เรื่องราวน่าสนใจจากญี่ปุ่นยังมีอีกเยอะ อย่าพลาดนะ